วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของตลาด Binary ทำไมต้องเป็น ไอ คิว Option โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนก็จากที่ผมเคยอธิบายนะครับเกี่ยวกับตลาด Binary นะครับ ตลาด Binary ก็มา recap กันอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นตลาดเก็งกำไรรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำกำไรได้นะครับจากการเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้น และขาลงตามกรอบช่วงเวลานะครับที่เราได้เลือกไว้ และคำถามก็คือวันนี้ตลาด Binary นะครับมีโบรกเกอร์เยอะแยะมากมายเลยเราจะเลือกโบรกเกอร์จากอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องหลักๆ เราก็จะดูในเรื่องของการฝากถอนนะครับว่าเงินเข้าจริงไหมนะครับสองเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับว่าได้เปิดมานานแล้วหรือยัง สาม ก็จะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับการ support หรือโปรโมชั่นต่างๆ และแน่นอนครับว่าในตลาด Binary ผมเลือก ไอ คิว Option นะครับเป็นโบรกเกอร์ number one ที่ผมใช้นะตอนนี้ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเลือก ไอ คิว Option นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อนะครับ ณ ตอนนี้คือตัว Zeng อยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับของ ไอ คิว Option แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ไอ คิว Option เนี่ยเราสามารถเทรดได้ทั้งตลาดหุ้น ตลาด Forex แล้วก็ตลาด Cryptocurrency แน่นอนครับ Product ในการเลือกเทรดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกเทรดได้ และแน่นอนนะครับในข้อแรกในเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องเลือก ไอ คิว Option ก็คือเรื่องของการถอนเงิน คือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเลือกโบรกที่ถอนเงินไม่ได้ มันก็ไม่ work ถูกไหม ดังนั้น ไอ คิว Option ครับ เป็นโบรกที่ถอนเงินได้ค่อนข้างไวนะครับ จากหน้าตรงนี้ทางขวามือนะครับ จะมีฟังก์ชันการถอนเงิน เราสามารถกดเข้าไปในนั้นได้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีละขั้นตอนนะ การถอนเงินนะครับ เราสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารของเราโดยตรงได้นะครับ ก็จะมีธนาคารให้เราเลือกทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยโดยการถอนนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเราภายใน ยี่สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และที่สำคัญครับ ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนะ ถ้าวันนี้เรามีปัญหา เรามีคำถาม เราสามารถที่จะทัก support ตรงเนี้ยไปได้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในข้อที่สามนะครับ เป็นเรื่องของหน้าจอ interface ที่ดูง่าย คือแบ่งแยกชัดเจน ในฝั่งขวาก็เป็นเรื่องของการกำหนดค่านะครับ ในการซื้อการขาย การวางเปอร์เซ็นต์จากพอร์ตต่างๆนะครับ ส่วนในฝั่งของทางซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็น indicator นะครับ ประวัติการเทรดนะครับ รวมถึงแชทที่เราสามารถเข้าไปดูบทวิเคราะห์ได้ แล้วถ้าเป็นด้านบนนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับหน้าจอของเรานะครับในการเพิ่มกราฟได้ อีกทั้งยังสามารถเลือกนะครับสินค้าการเทรดได้ ไม่ว่าจะเป็นตลาด Forex ตลาดหุ้น หรือจะเป็นตลาดคริปโตเคอเรนซี และนี่คือข้อที่สาม และแน่นอนครับว่าข้อที่สี่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของระบบการเรียนการสอนที่จำเป็นจะต้องมี เพราะว่าถ้าวันนี้ครับเราจะเข้ามาเทรด เราจำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้นะครับ ยิ่งเรามีความรู้ที่มากขึ้น ความเสี่ยงนะครับในการที่เราจะอยู่ในตลาดนี้ก็จะน้อยลง อย่างใน ไอ คิว Option นะครับ ก็จะมีระบบในการเรียนการสอนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกครับ เทรดยังไง คู่มือการใช้งาน interface หรือหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับวิดีโอทั้งหมดพื้นฐานต่างๆนะครับการเทรด margin รวมถึงการใช้ indicator บางตัวที่เราก็สามารถเรียนรู้ได้จากทางอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญครับว่าถ้าวันนี้เราเริ่มต้นเข้ามาเทรดแล้ว อยู่ดีๆ เราจะใช้เงินจริงเลยได้ไหม มันก็ได้ แต่ทาง ไอ คิว Option ก็จะมีพอร์ตนะครับในการเปิดบัญชีทดลองให้เราสามารถที่จะทดลองการซื้อขายได้จากบัญชีในตรงนั้น ประกอบกับระบบการเรียนการสอน การถอนเงินเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเหตุผลของผมทั้งหมด ดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นเทรด เราจะมีกลยุทธ์อะไรในการมาแชร์กับทุกคนบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะยกมาสักหนึ่งกลยุทธ์ที่ผมใช้ในการเทรดแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับกลยุทธ์ที่เราใช้กันบ่อยในตลาด binary กัน ก็ในตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็ไปเรียนรู้มาอีกทีนึงเหมือนกัน แล้วก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับโดยการใช้ indicator เพียงแค่หนึ่งตัวนะครับแต่ตั้งค่าทั้งหมดสองค่านั่นก็คือ เอส เอ็ม เอ สาม และ ห้า ก็อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูในฝั่งของเงินทุนของเราก่อน ถ้าเงินทุนตรงนี้ ห้าหมื่น คำถามก็คือเราจะรับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อรอบ เพราะว่า Risk Reward ของตลาด ไอ คิว Option นะครับ ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อผลตอบแทนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะต้องเป็นความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในระดับที่เราสามารถรับได้ ถ้าวันนี้ผมมีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาท ผมรับความเสี่ยงได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินประมาณ ห้าร้อย ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากขึ้น เราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนเงินในตรงนี้ได้นะครับ อย่างตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราจะลดลงนะครับ เหลือเพียงแค่ ห้าร้อย นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราวางความเสี่ยงไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้อแรกเราวางเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงก่อนนะ สอง คือในเรื่องของตัวเส้นนะครับ เราจะเปลี่ยนกราฟนะครับของเขาเป็นแบบของแท่งเทียน อ่า แล้วเลือก time frame นะครับ เป็น หนึ่ง นาที โอเค จากนั้นครับเราจะไปที่ตัวชี้วัดนะครับ moving average เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ อันนี้เป็น เอส เอ็ม เอ อ่ะ สาม เรากดเลือกใช้ มันก็จะมีเส้นนะครับ ต่อมาเราเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่เราเปลี่ยนจาก สาม เป็น ห้า แล้วเราก็เลือกสีใหม่ อาจจะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีที่เรามองเห็นได้ชัด ก็ตอนนี้เราตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเส้นตรงนี้เราสามารถที่จะดูเอาไว้ใช้ในการดูแนวโน้ม ถ้าวันนี้นะครับราคาอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย เราก็จะโฟกัสหน้า sell ถ้าราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เราก็จะเล่นหน้า buy ส่วนวิธีการเทรดนะครับ เราต้องดู เอส เอ็ม เอ ก่อนว่าตัดกันไหม สอง เราดูแท่งถัดจากการตัดกันครับว่าเขาปิดแดงทะลุเส้นไหม สาม ก็คือให้ดูแท่งก่อนหน้าว่าเป็นสีแดงหรือเปล่า ถ้าเป็นสีแดงเราก็สามารถที่จะกด sell ได้ โอเคครับ จากที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของวิธีการใช้กลยุทธ์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเทรดจริงกันนะครับ อันดับแรกคือเราวางความเสี่ยงไว้ที่ ห้าร้อย นะครับ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเช็คก่อน เอส เอ็ม เอ นะครับ ตัดกันบริเวณตรงนี้นะครับ แท่งปิดเขียวเหนือเส้นแล้วนะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นสีเขียว ก็เราจะรอดูนะครับว่าตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบสี่ อีกประมาณ แปด นาทีนะครับ กราฟก็จะเปลี่ยนแท่ง ดังนั้นเราจะทำการกดนะครับ ซื้อเข้าไปนะครับ ทางที่ดีนะครับ รอกราฟลงมาเทสบริเวณเส้นนะครับ แล้วก็รอใกล้หมดเวลาเราก็ค่อยเข้าซื้อนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าออเดอร์นี้จะเป็นยังไง อีกนิดเดียวครับ อีก แปด วินาทีนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือกลยุทธ์การใช้ เอส เอ็ม เอ ในเบื้องต้นนะครับ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีกลยุทธ์มาแชร์ให้ทุกคนอีกแน่นอน ดังนั้นครับ ก็อยากจะฝากบอกกับทุกคนนะครับ ว่าการเข้ามาในตลาดนี้ อันดับแรกเลยคือเราต้องมีความรู้ ดังนั้นศึกษาหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ศึกษากลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เก็บประสบการณ์บินไว้เยอะๆนะครับ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้ แล้วเราเจอกันนะครับในวิดีโอหน้านะครับ